เอาละกับสวัสดีทุกคนกันด้วยครับอยู่กับผมข้ามันคูเฟอร์ชื่อกันแล้ววันนี้เราก็มาเล่นเกม ที่มีชื่อว่า Skibidi War Tower Defense นะฮะไม่สิ Tower Defense ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราก็มาเล่นกับ ID นี้กันเช่นเคยใน part ที่2นะฮะ part 1เนี่ยก็เกือบตายฮะแต่ดีนะมีเมคคาเมล่าแบกให้อยู่ งั้นผมได้กลายเป็นกองขี้หมาหมกแน่ ใช่ไหมเซอร์เพนใช่มั้ง อยากกดท่ากดพร้อมกันดีกว่า โอเคป่ะ หนึ่ง อ้าว สองสาม เฮ้ย เท่จัด เนาะ ก็เดี๋ยวอัพเมกกัน โอเคซึ่งตอนนี้เราก็ FK ได้นะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดกันนะว่า ID นี้เนี่ยมาจากใครแล้วก็มาจากไหนทำไมถึงได้ตึงขนาดนี้ เนี่ยฮะ ID นี้แหละดึงมือจัดครับ กระโดดได้ด้วย ซึ่งผมเนี่ยเล่น2 ID เลยนะอันที่อัดอยู่เนี่ยกำลังถ่ายนะส่วนอันที่กำลังเล่นเนี่ยก็ ขยับอยู่ได้นะฮะนี่ กระโดดพร้อมกัน นะเดี๋ยวผมจะคุมให้มันกระโดดพร้อมกัน ใช่ครับผมคุมมันเองทั้งหมดนะฮะ ซึ่งก็สบายชิวๆไปก่อนนะ ซึ่งก็จะมาบอกข่าวสารว่าถ้าครบ10 ซับเนี่ยผมจะแนะนำตัวตัวเองนะว่าชื่ออะไร เป็นยังไงบ้างฮะซึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยฮะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อย่าลืมทำให้ยอดวิวผมเนี่ยถึง 1,000 ซับนะ ไม่สิ 1,000 วิวถ้ายอดวิวผม 1,000 วิวผมจะฉลอง ซื้อ Feastables มากินฮะ ใช่ฮะขนมมิสเตอร์บีทนั่นแหละ เนาะผมจะมากินให้ดู แล้วก็จะซื้อบัตร Robux 300 บาทแจกนะ เนาะ ก็ผู้โชคดีจะได้แค่คนเดียวนะจากการตอบคำถาม ประจำเขตที่ 99 ซึ่งคงจะเล่นไม่ได้นานอะไรหรอกตอนนี้ ซึ่งก็อธิบายไปนานๆนะว่า ผมอยากจะบอกว่า ผมเนี่ย ก็ไม่ได้ที่จะเอาไอดีนั้นมาเล่นหรอกนะ แต่เห็นว่าเพื่อนมันให้ โอเคสรุปเลยเพื่อนมันให้นะผมก็เลยเอามาซะก่อน เพราะไอดีนี้เนี่ยมันเท่กว่านี้ฮะแต่ผมจะไปแต่งตัวเต็มให้ดูนะอันนี้เป็นแค่ ตัวรองเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็3 นาทีกว่าแล้วหวังว่าสีเหลี่ยมจะมานะ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่อยากจะรอหรอกนะก็ ต้องวางพี่คนนี้สักก่อนนะ ซึ่งก็มาดูตังในตารางนี้อะเพราะว่า <laughs> เยอะมากฮะอันนี้ นี่เพื่อนผม สำรวจอวตารหน่อยนะ อวตารของเพื่อนเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะฮะ ของในนี้น้อยนะแต่เยอะ เนาะ ซึ่งก็ จีแมนออกมาแล้วนะฮะ ซึ่งก็ใกล้จบแล้วล่ะ โอเค ซึ่งก็นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้แหละฮะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย